ไปดูกันค่ะว่าเห็ดอยู่ตรงไหนค่ะ เมื่อกี้คุณพ่อบอกให้นะคะว่าเห็ดอยู่แถวนี้เอง ตอนนี้เป็นยามเย็นค่ะ แสงแดดอ่อนๆจะมานะคะ
นะตรงนา ไม่คือไง
อ๋อเจอแล้วค่ะ คุณพ่อบอกให้นะคะ อยู่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พื้นดินเริ่มแห้งหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มเอ่อซาแล้วนะคะ ซาก็คือว่าฝนเอ่อจะไม่ตกแล้วนะคะ เพราะว่าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเห็ดเขาก็ยังอยากจะออกอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหารอบๆนี้นะคะ ว่ามีอีกไหมคะ จะได้เอาไปรวมกับเมื่อกี้นะคะ เป็นแสงแดดของยามเย็นนะคะ วันนี้นะคะ เอ่อเป็นวันเสาร์ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูด้านนี้ค่ะว่ามีไหม
เฮ็ดย้อนเลย
เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นนะคะ คุณพ่อเจอนะคะ ให้ไปดูหน่อยนะคะว่าเห็ดอะไรเอ่ย เป็นเห็ดอะไรเอ่ย โอ้ยน้ำ
อันนี้เห็ดขาวเห็ดลำแปง อันนี้เห็ดแดงอันนี้
มาแล้วค่ะ คุณพ่อรออยู่ตรงนี้ค่ะ ไหนคะคุณพ่อ นี่ค่ะ
เห็ดขาว เห็ดแดงคือ
นี่ค่ะคุณพ่อค่ะ คุณพ่อช่วยหา ไหนคะคุณพ่อ
นี่ถ้าไปเหยียบนั่นนี่ล่ะ
ไหนคะคุณพ่อ
เห็ดแดง
อ๋อ คุณพ่อเจอเห็ดแดงค่ะ นี่คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเอาเสียมทำอะไร ไหนดูก่อนคุณพ่อ คุณพ่อเอาเสียมมาทำอะไรคะ
คำนี้ขุดหิน
คุณพ่อกำลังเอ่อ จะขุดก้อนหินนะคะ
งัด
งัดหินนะคะ <laughs>
นี่
ค่ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดง นี่นะคะ
เสียงมาถ่ายกันที่นี่
คุณพ่อนะคะ เอ่อ แก้เสื้อนะคะ ไม่กลัวยุงเลยค่ะ ยุงไม่กัดคุณพ่อนะคะ แปลกมากเลย <laughs> แต่คุณลูกยุงกัดแล้วนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะหมากเกิ้ม นี่ค่ะ หมากเกิ้มตรงนี้ก็มีค่ะ เยอะมากเลยค่ะ หมากเกิ้มก็คือ ผลไม้ที่อ่าคำว่าหมากเกิ้มคือยังไม่สุก นะคะ ข้างในกินเหมือนลูกกระบอกนะคะ